ในส่วนของเสียงกับ OBS นะคะ นี่ก็สำหรับของเสียงที่จริงเสียงต้องคุยกันยาวๆเลยค่ะ <laughs> แต่ว่าที่หลิวมาแนะนำวันนี้ก็คือเอาเสียงเข้ายังไงนะคะ แล้วก็อย่างบางคนที่บอกว่าถามว่าแล้วเสียงจะออกในห้องประชุมยังไง เพราะว่าไลฟ์ไปแล้วก็ถ้าไม่ฟังจากคอมก็ไม่ได้ยินอะไรเงี้ยค่ะ ก็การเอาเสียงเข้านะคะสำหรับมิกเซอร์นะคะ หรือว่า switcher บางตัวที่เอาเสียงเข้าได้นะคะ ผ่านทาง HDMI หรือว่ากล้องบางตัวนะคะ ก็ เอาเสียงเข้าได้โดยการใช้ Audio Input Capture นะคะ พอเอาเข้าแล้วนะคะ เลือก Interface อันนี้คอมหลิวพอดี มีหลายอย่างเหลือเกินนะคะ ก็ให้เราเลือกตัวที่เป็นชื่อ Interface ของเรานะคะ หรือว่าชื่อ Switcher นะคะ ก็ตัวนี้จะบอกทั้งหมดว่าตอนนี้เรามีเสียงเข้าจากไหนบ้างเนี่ยค่ะ แล้วก็เราเลือกตัวที่ถูกต้องค่ะ เมื่อเลือกแล้วนะคะเสียงก็จะเข้ามาในนี้แหละ กด transit หนึ่งครั้งนะคะ ในแต่ละซีนนะคะ ควรทุกซีนต้องมีเสียงนะคะ เพราะฉะนั้นแต่ละซีนเราต้อง audio input capture กับทุกๆซีนนะคะ ถ้าซีนไหน ไม่มี ถ้าแบบว่าตกใจนะคะ เปิดซีนอีกซีนหนึ่งแล้วเสียงไม่มีนะคะ ให้เราเช็คก่อนเลยค่ะว่าเราเอาเสียงเข้าหรือยังนะคะ ถ้าเราไม่ได้เอาเสียงเข้าซีนนั้น แน่นอนว่าเสียงจะไม่มานะคะ ก็เพราะฉะนั้นให้เราเช็คก่อนไลฟ์ทุกครั้งนะคะ ว่าเสียงเข้าทุกซีนหรือยังค่ะ เมื่อเข้าแล้วนะคะ ถ้าเรากด transit หนึ่งครั้งแล้วเนี่ย ก็จะมีเสียงขึ้นนะคะ จะเป็นสีๆแบบนี้เนาะ ต่อไปนะคะ ก็ อยากเอาเสียงออกให้ได้ยินในลำโพงด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่ในไลฟ์ทำยังไงนะคะ ให้กดไปที่ เสียงที่เราอยากเอาออกนะคะก็ กดไปที่ฟันเฟืองนะคะ หนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็เข้าไปที่ Advanced Audio Property นะคะ เมื่อมาถึงแล้วให้เราดูเนาะ อยากจะเอาเสียงอะไรออกในซีนที่หลิวเอามาเป็นตัวอย่างเนี่ยมีอยู่สองเสียงก็คือเสียงของวิดีโอกับเสียงของไมค์เนาะก็ที่จริงอ่ะ ไมค์นี่ออก PA อยู่แล้วแหละ <laughs> ใช่ไหมแต่ว่า อันนี้หลิวเลือกผิดเนาะก็ <laughs> ถ้าเราเลือกวิดีโอเนาะอันนี้สมมุติว่าเลือกวิดีโอนะคะ ก็ให้มาตรงนี้เนาะ Audio Monitoring นะคะ แล้วก็เราจะเห็นว่าจะมีอยู่สามอาจจะมีอยู่สามคำนะคะ Monitor off ก็คือ เสียงไม่ออกที่ไหนเลย ออกแค่ในไลฟ์ นะคะ Monitor only ก็คือ ออกในมอนิเตอร์นะคะ ที่เราตั้งไว้เนาะก็ส่วนใหญ่เนี่ย ถ้าเรามีลำโพงเนี่ย ให้เราใช้คำว่า monitor and output นะคะ ซึ่งตัวเนี้ยจะเลือกออกลำโพงของเราค่ะ หรือว่าถ้าใครใช้ มิกเซอร์ที่เป็นดิจิตอลนะคะ ที่ใช้ USB Type A อ่ะ ก็สามารถเลือกออกมอนิเตอร์นะคะ แล้วก็ให้ไปตั้งค่าที่ Sound ใน OBS นะ แล้วก็เลือกมอนิเตอร์ว่าเป็นชื่อของมิกเซอร์ของเราค่ะ ก็เสียงอ่ะก็จะเข้าไปในมอนิเตอร์ แล้วก็จะออกในนั้น แล้วก็ตอนนั้นอ่ะเสียงจะเข้าไปมิกเซอร์ของเรา แล้วมิกเซอร์เนี่ย <laughs> เสียงจะออกจากคอมไปมิกเซอร์ แล้วก็ให้เราให้บอกให้ Sound En กดออกได้เลยค่ะ อันนั้นเป็นเรื่องของ Sound En หรือไม่ค่อยรู้ <laughs> ก็ เพราะฉะนั้นถ้ามีลำโพงติดตัวนะคะ ก็กดที่ output นะ monitor and output อันนี้จะออกทั้งสองอย่างเลย เข้า mix ด้วย ออกลำโพง ที่คอมเราด้วยนะคะ